ค่ะวันนี้พบกับ Celine นะคะ คลิปที่เจ็ดแปดแล้วค่ะ โอเค พบกับคลิปที่แล้วเหมือนกันนะคะจำได้ไหมคะที่คลิปที่แล้วที่ Celine สอนเล่น โอ เอ็กซ์ นะคะ ตอนนี้ค่ะซินจะสอนเล่น โอ เอ็กซ์ แบบคู่ค่ะเพราะว่าคลิปที่แล้วเอาสอนเล่น โอ เอ็กซ์ แบบคนเดียวค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ซินจะมาเล่นกันนะคะโอ้เดี๋ยวซินจะมาเล่นกันนะคะโอเคค่ะเราจะมีคู่แข่งนะคะ ชื่อสลุนค่ะเราเล่นค่ะเราเล่นเขาชื่อทองค่ะ ทองคนนี้นะคะเป็นคนเก่งมากค่ะ แต่เขาไม่เคยพูดอะไรเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเขาทำกันนะคะ เรามาดูเขาเล่น โอ เอ็กซ์ กันนะคะ จริงนะคะ จะเป็น O ค่ะนี่เป็น O ค่ะ นี่ค่ะ O ตาทอมค่ะ X ตาซรีนค่ะ โอ ตาทอมค่ะ นี่ค่ะ X ตาซรีนค่ะไปเรียกว่าตรงนี้นะคะช่วยคอมเมนต์มาเลยค่ะโอเคตาซรีนนะคะ โอซรีนชนะทอมค่ะ ทอมไหวไหมลูก